คุณผู้ชมคุณผู้ฟังเมื่อวานคุณทักษิณเจอสองหมัดตรง
ค่ะ
หมัดตรงหมัดแรกอัยการสูงสุดใช้อำนาจเฉพาะตัวในความเป็นอัยการสูงสุด
อืม
สั่งหักมติคณะกรรมการพิจารณาคดีหนึ่งหนึ่งสอง
ค่ะ ของคุณทักษิณ
สั่งให้มีการอุทธรณ์คดีทักษิณหนึ่งหนึ่งสองจำได้ใช่ไหมครับศาลอาญา ยกฟ้อง
ค่ะ
คุณทักษิณในคดีหนึ่งหนึ่งสอง
ไปก่อนหน้านี้
มันก็อยู่ที่อัยการจะอุทธรณ์ไหม
ค่ะ
ปรากฏว่าอัยการก็เสียงแตกอัยการก็ติดชึ่งกันมาตั้งนาน
อืม
ในที่สุดเมื่อวาน confirm และอัยการสูงสุดใช้อำนาจเฉพาะตัว
ค่ะ
สั่งเลยต้องอุทธรณ์
ใช่ค่ะ อัยการอิทธิพรแก้วทิพย์
นี่ก็คือหมัดตรง
หมัดแรก
หมัดตรง หมัดแรก
ของเมื่อวานนี้
หมัดตรงหมัดนี้มันจะกลายเป็นบ่วงกรรมที่ทำให้คุณทักษิณไม่สามารถทำเรื่องขอพักโทษหรือทำเรื่องติดคุกที่บ้านได้
ใช่ค่ะ
เพราะมันมีคดีต่อโอเค
อืม อ่ะนั่น นั่นหมัดหนึ่งละ
หมัดตรงหมัดที่สองเมื่อวานเช่นกัน
โอ้โหอันนี้ก็หนักนะ ค่ะ
ศาลศาลฎีกา
ใช่ค่ะ ศาลฎีกาค่ะ อืม
กับคำพิพากษา
อืม
เรียกเก็บภาษีเงินได้คุณทักษิณย้อนหลัง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ล้านบาทเศษ
โอ้โห นี่สองดอกเลยนะ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ล้านบาทเศษ
ต้องมาจ่ายภาษีนะ
ฟังดูดีๆนะ
ค่ะ
เจออุทธรณ์คดีหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
เจอภาษีย้อนหลัง หนึ่งจุดเจ็ดหกหมื่นล้านบาท
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยล้าน ใช่ค่ะ
ไอ้หนึ่งจุดเจ็ดหก หมื่นล้านบาทอย่างไรก็ต้องจ่ายเพราะมันเป็นคำพิพากษาของศาลฎีกา
ใช่ค่ะ
จบแล้ว
อืม
โอ้โหสุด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 เป็นสองหมัดตรงที่สะท้อนอะไรหลายคนถ้ามองในมิติทางการเมือง
ค่ะ
เขาก็มองว่ามันเป็นสองหมัดตรงที่สะท้อนว่าภูมิคุ้มกันของคุณทักษิณบกพร่องลงลงไปทุกวัน
หมดแล้ว หรือบางคนบอกหมดแล้ว
ทีนี้เมื่อภูมิคุ้มกันของคุณทักษิณมันบกพร่องหนักๆเข้าสะท้อนผ่านไอ้สองหมัดตรงที่ถูกชกเต็มเหนียวเมื่อวานไอ้คนที่ทำท่าจะกองกับพื้นไม่ใช่ทักษิณนะ
อืม แต่เป็น
แต่เป็นพรรคเพื่อไทยทำท่าจะคว่ำกองกับพื้นเพราะอะไรเราจะไปกันที่
ดรสติธรธนานิติโชตินะคะอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์จุฬานะคะ สวัสดีค่ะ อาจารย์คะ
สวัสดีครับอาจารย์
ครับ สวัสดีครับ
โอ้โห เมื่อวาน
อาจารย์เรื่องอุทธรณ์คดีทักษิณหนึ่งหนึ่งสองเรื่องเรียกเก็บภาษีย้อนหลังคุณทักษิณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ล้านบาทเศษเป็นสองเรื่องที่มีความเชื่อมโยงกันหรือไม่และมีนัยยะในทางการเมืองอย่างไรครับอาจารย์
ครับเอ่อคือเชื่อมหรือไม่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 แน่ใจนะครับ แต่ว่ามีมีผลทางการเมืองแน่ๆ
อืม ครับ
ค่ะ
อย่างไรครับมีผลทางการเมือง
มีผลทางการเมืองยังไงคะ ที่ชัดเจนที่สุดและเร็วที่สุดจะได้เห็น
ครับที่ที่ชัดเจนที่สุดก็คือผลต่อพรรคเพื่อไทยนั่นแหละครับ
อืม ค่ะ
ครับ
คือคือคือถ้าอ่าถ้าถ้าบอกไประยะที่ไกลออกไปจากระยะตอนนี้หน่อยก็คือว่าถ้ามองถึงการเลือกตั้งที่จะมาถึงเนี่ย
ครับ
ค่ะ
อันนี้คือคือคือไกลหน่อยแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเอ่อ ถ้าชีวิตของพรรคเพื่อไทยเนี่ยที่ผูกติดกับคุณทักษิณเนี่ย
อืม
นะครับ หนึ่งคือเรื่องที่คุณทักษิณไม่สามารถออกมาพักโทษข้างนอกได้
ครับ
อันนี้ถือว่าถูกตัดกระแส
ค่ะ
ครับ
อืม
ส่วนเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยภาษาการเมืองเขาเรียกว่ากระสุน
ครับ
นะแปลว่าแปลว่าเออมันส่งสัญญาณอ่อนแรงทั้งกระแสและกระสุนสำหรับพรรคเพื่อไทย
อืม
ส่งสัญญาณอ่อนแรงทั้งกระแส
อืม ทั้งกระแสบวกกระสุน
และกระสุนอืม
พร้อมกันเลย
อืม
ครับอันนี้คือมองไปที่การเลือกตั้งนะครับแต่ที่ถ้าถ้ามองเฉพาะหน้ากว่านั้นเนี่ยวันนี้เกมการเมืองเนี่ยก่อนจะไปถึงวันเลือกตั้งอ่ะมันมันมีขยักหนึ่งที่เป็นตัววัด
ค่ะ
ครับ
ครับคือคือวันนี้คนคนอาจจะมองปฏิทินว่าโอเคเราเลือกตั้งกันเนี่ยถ้าไกลที่สุดเนี่ยอย่างช้าเนี่ยก็น่าจะ
อืม
ยี่สิบเก้า มีนา
ครับ
ตามเอ็ม
ค่ะ
เอ ของพรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาชน
ค่ะ
ครับ
คือยุบสภา สามสิบเอ็ด มกรา
ครับ
ค่ะถ้าตามกรอบนั้น
แต่
อืม
ตามกรอบนั้นแต่ว่ามันมีโอกาสที่มันอาจจะไม่เป็นไปตามกรอบนั้นคือมันจะเร็วขึ้นมา
ค่ะ เร็วขึ้นอีก
ครับ
เร็วขึ้นก็จะประมาณสักกลางเดือนกุมภา
ครับ
หมายถึงเลือกตั้ง
หมายความว่า มันมันมีปัจจัยแทรกซ้อนคือการ ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วเกิดพรรคภูมิใจไทยเขาไม่อยากจะถูกอภิปรายเขายุบสภาก่อน
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยมันมันก็จะปฏิทินมันจะเร็วขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่ว่าแต่ว่าวันนี้ ถามว่า ฝ่ายการเมืองต่างๆเนี่ยอยากเลือกวันไหนมากกว่ากันระหว่างกลางเดือนกุมภากับปลายเดือนมีนา
ครับ
ผมเข้าใจว่าทุกฝ่ายน่าจะมอง ปลายเดือนมีนามากกว่านะ
ครับ
โดยเฉพาะ ที่ คุมอำนาจในการยุบสภาไว้อย่างภูมิใจไทยนะครับ
ครับ
อืม
นะครับแต่ว่าเขาก็ต้องป้องกันปัจจัยแทรกซ้อน
ค่ะ
อืม
คือไม่อยากให้มีใครมายื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยเฉพาะ
ครับ
รัฐบาลทั้งคณะ
ครับ
นะครับเพราะอันนี้คือคือภูมิใจไทยเองก็ลำบาก
ครับ
นะครับพรรคประชาชนซึ่งซึ่งก็ถูกมองว่าเป็นฝ่ายค้ำเนี่ยก็จะค้ำลำบาก
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าคนที่ยื่นคือใครก็คืออาจจะเป็นพรรคเพื่อไทยฝ่ายแค้น
ครับ
อืม
นะครับ
อืม
คือคือตรงเนี้ยพอพอเราเห็นวิบากกรรมที่เกิดขึ้นกับคุณทักษิณแล้วก็ชีวิตของพรรคเพื่อไทยกับคุณทักษิณเนี่ยผูกกันเนี่ยขาดกันไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
อืม
มันก็อาจจะมีผลต่อท่าทีของพรรคเพื่อไทยว่าจะแข็งขันขนาดไหนในการที่จะ เอ่อ เข้าไปแทรกเกม ทำให้การเลือกตั้งมันต้องล่นเข้ามาเร็วขึ้นหรือทำให้
อืม
เอ็ม โอ เอ ของพรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนเขาไม่ไม่ผูกกันยึดแน่นแล้วก็อาจจะต้องมีฉีกกันเอง
ครับ
ในระยะอันใกล้อะไรแบบนี้นะครับ
ครับ ครับสรุปก็คือการที่ชีวิตของพรรคเพื่อไทยไปผูกติดกับชีวิตของทักษิณ ปัญหาที่ตามมาก็คือเมื่อภูมิคุ้มกันของคุณทักษิณมันบกพร่อง มันก็กระเพื่อมกลับมาที่ชีวิตของพรรคเพื่อไทยมันเป็นสัญญาณที่อ่อนแรงทั้งในเรื่องของกระแสและกระสุน
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเลือกตั้งกลางกุมภาหรือปลายมีนา ในสถานการณ์อย่างขณะนี้ก็ถือว่าพรรคเพื่อไทยก็ก็ก็
อืม อาการหนัก
ก็แพ้ตั้งแต่ตอนเข้าเส้นสตาร์ทเลยถูกไหมฮะ
<chuckles>
คือคือคือสถานการณ์จะจะจะหนักกว่า การที่ สถานการณ์ทางการเมืองมันไปแบบนี้เรื่อยๆโดยที่ไม่มีปัจจัยแทรกซ้อน
อืม
ครับ
ไม่มีเคสคุณทักษิณเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
คืออย่างน้อยๆเพื่อไทยเขาก็อาจจะรู้สึกว่าโอเค ตราบใดที่คุณทักษิณยังเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณได้อะนะครับ
อืม
เขาก็ยังมีโอกาส ที่จะที่จะใช้ กระแสของคุณทักษิณเนี่ยในการสู้กับการเลือกตั้ง
ครับ
ค่ะ
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยความ วันนี้พรรคเพื่อไทยอีกอีกมุมหนึ่งที่เขามองอ่ะก็คือหมายความว่า ตกลงตระกูลชินวัตรเอายังไงกับพรรคเพื่อไทยกันแน่นะครับ
อืม
อืม
ครับ
ซึ่งซึ่งที่ผ่านมาเขาก็พยายามทำให้เห็นภาพว่ายังอยู่กับพรรค ยังมุ่งมั่นที่จะสู้การเมืองเรื่องการเลือกตั้งรอบนี้ต่อ
ครับ
ใช่ไหมครับทีเนี้ย
ครับ
ทีเนี้ยมันมันก็จะกลายเป็นว่าอ้าวทางเนี้ยมันเกิดความไม่แน่นอนขึ้นมาอีกละสำหรับเพื่อไทย
ครับ
อืม
อืมอืม
ค่ะ พอเจอเกมนี้มองแล้วว่าเพื่อไทยจะยังไงต่อไปคะ ถ้าหลังจากนี้คิดว่ามันจะมีเห็นปรากฏการณ์อะไรอีกไหมคะ ที่จะเด่นๆชัดจากนี้จากจากสองเหตุการณ์นี้ค่ะ
คือคืออันนึงอ่ะซึ่งมันมันเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
อ่าก็คือเรื่องของท่าทีของบรรดา ว่าที่ผู้สมัครในนามพรรค โดยเฉพาะที่เป็นสสคนที่มีคะแนนเสียงค่อนข้างดีเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มีมันมีกระแสเริ่มหลั่งไหลไปทางพรรคอื่นๆ
ค่ะ
ครับ
ด้วยด้วยแรงดึงดูดต่างๆใช่ไหมครับทีนี้ความไม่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 มั่นคงชัดเจนของเพื่อไทยเองอ่ะใน
ครับ
ค่ะ
แง่ ในแง่ กระสุนและกระแสนี่แหละนะครับ
อืม
มันก็เลยทำให้โอกาสน่ะที่เขาคนที่ลังเลใจอ่ะก็อาจจะย้าย ได้ไม่ยาก
อืม อืม
คนที่ไม่ลังเลแล้วก็เขาก็จะ confirm ว่าเขาคิดถูก
ค่ะ
ครับ
ก็ยังมีใช่ไหม
แล้วก็
คนที่ยัง confirm ไม่ลังเลก็ยังมีใช่ไหมคะ เชื่อว่า
คือคือคือคนที่คนที่ตั้งตั้งตั้งใจไปแล้วนะคือคือน่าจะมีอยู่แน่ๆ
ค่ะ
นะเพียงแต่ว่ายังไม่เปิดตัว
อืม
แต่คนที่ยังลังเลเนี่ยก็คือเขาก็ต้องวัดวัดกระแสกันในพื้นที่ว่าสิ่งที่เขาจะได้มาซึ่งผลลัพธ์เลือกในการเลือกตั้งเนี่ยมันมาจากปัจจัยเรื่องพรรคมากขนาดไหน
อืม
ตัวเขาเองอ่ะมีมีฐานเสียงมากเพียงพอหรือไม่
ครับ
อืม
แล้วก็การเติมทรัพยากรจากพรรคอื่นๆที่มาชวนไปอยู่ด้วยเนี่ยมันเพียงพอหรือเปล่าถ้าเขาจะต้องออกจากพรรคเพื่อไทยไป
ครับ
อืม
อันนี้มันถูกคิดคำนวณหมดนะครับ
ค่ะ
อืมอืม
อืม
อาจารย์การที่คุณทักษิณเจอสองหมัดตรงในคราวเดียวกัน แล้วก็พูดกันว่าภูมิคุ้มกันมันบกพร่อง อ่ามันถ้ามองอีกนัยยะหนึ่งมันสะท้อนว่าขั้วอำนาจเก่าก็ดีผู้หลักผู้ใหญ่ในแผ่นดินก็ดีเริ่ม เริ่มไว้วางใจคุณทักษิณน้อยลงเริ่มคิดที่จะ เอ่อ เทรดเอาเครื่องมือชิ้นนี้ออกจากกระดานอำนาจแล้ว
อืม
ไอ้ตรงนั้นมันจะนำไปสู่อะไรที่มากไปกว่าเรื่องพรรคเพื่อไทยจะแพ้เปรียบในกระดานเลือกตั้งไหมครับ จะมีอะไรที่มากกว่านั้นไหม
ผม ผมอาจจะยังไม่มองไปไกลถึงการเอาพรรคเพื่อไทยหรือคุณทักษิณออกจากกระดานซะทีเดียวนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่แต่แต่ในในชั่วโมงนี้นะครับอาจจะต้องเก็บไว้ก่อน
อ่าต้องเก็บไว้ก่อน
คือมันมันมันจะมันจะ
ยังเก็บไว้ก่อนนะอืม
อ่าใช่มันจะง่ายกว่าถ้ามาเกมการเลือกตั้งรอบนี้มันเป็นการสู้ระหว่างน้ำเงินกับส้มเท่านั้น
ครับ
โดยที่เพื่อไทยไม่ได้มาสร้าง เอ่อตัวเป็นมามามาเป็นตัวแปรที่แทรกซ้อนผล
อืม
อืม
ของการคุมเกม
อืม
มากจนเกินไป
อืม
นะครับ อย่างเงี้ยเขาเขาเชื่อว่า มันคุมได้ง่ายกว่าถ้าถ้ามองว่าเป็นเกมเอ่อให้น้ำเงินไปสู้กับส้ม
อืม อืม
เพราะวันนี้พูดถึงพรรคเพื่อไทยเนี่ยเหมือนเป็นเป็นเป็นตัวแปรแทรกซ้อน
ค่ะ
อืม
พรรคเพื่อไทย
ที่อาจจะทำให้การคุมเกมมันลำบาก
อืมอืม
ทั้งในแง่ การดึงฐานเสียงกันไปมา
ครับ
นะครับระหว่างแดงกับน้ำเงิน
อืมอืม
นะครับแล้วก็ กระแสก็ไม่ชัดเจนว่า
อืม
จะสามารถไปดึงจากพรรคประชาชนได้อะไรแบบนี้นะครับ
อืม ครับครับครับ
มันมันเลยถ้าถ้าเก็บเก็บปัจจัยเรื่องเพื่อไทยไว้เป็นเป็นตัวแปรนิ่งๆเนี่ยนะครับการการคุมสถานการณ์วางเกมเนี่ยมันจะมันจะมันมันรู้แล้วมันจะ ง่ายกว่า
ง่ายกว่าอืมโอเคโอเคอาจารย์มองข้ามช็อตนิดหนึ่ง
ครับ
อืม
การเลือกตั้งครั้งต่อไปสมมุติว่าพรรคส้มเข้ามาอันดับหนึ่งอีก
อืม
เขาจะได้ตั้งรัฐบาลเขาจะได้เป็นรัฐบาลไหมอาจารย์ข้ามช็อตนิดหนึ่ง
รัฐบาล อืม
ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นในเดือนกุมภาหรือมีนาก็แล้วแต่อัพปลิ้นถึงเมษาก็ได้
อืม
ถ้าเขายังมาอันดับหนึ่งเขาจะได้เป็นรัฐบาลไหม
คือโอเคถ้าถ้าเขาได้อันดับหนึ่งจริงๆนะซึ่งซึ่งผมตอนนี้ผมยังรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้
ฮะ อืม
อืม
แต่แต่แต่ถ้าจะได้เนี่ยนะครับต้องได้ในระดับต้องดูด้วยจำนวนว่าเท่าไหร่
อืม
ค่ะ
อืม
สองร้อยพอไหมผมว่ายังไม่พอ
อืม
อืม
แต่ว่าอาจจะต้อง ไม่ใกล้ๆสองร้อยห้าสิบ
อืม
นะครับถึงถึงถึงจะพอ
ต้องใกล้ๆสองร้อยห้าสิบ
อ๋อ ต้องได้สองร้อยห้าสิบ เลยเหรออืม
โอ้โห
ใช่
โอ้โห
อืม
โอ้โห
อันนี้ถึงจะได้เป็นรัฐบาลครับ
แม้ว่าจะมาเป็นที่หนึ่งแม้ว่าจะมาเป็นที่หนึ่ง
หมายถึงว่าเป็นแกนนำจัดตั้งนะครับ
แต่ต้องที่หนึ่งเท่าไหร่ อืม
ก็ก็ก็จะไม่ได้เป็นรัฐบาลถ้ายังไม่ถึงสองร้อยกว่าว่างั้นเถอะ
ใช่
ใช่ไหมคะ
ถูกครับถูกครับถูกครับ
อืม
โอ้ย
คือคือคือตอนนี้ตัวเลขมันจะแบบ แปลกๆหน่อยนะครับถ้าถ้าในมุมที่ผมคิดนะครับ
ค่ะ
อืม
คือถ้าถ้าจะเป็นรัฐบาลแบบ แกนนำจัดตั้งไปเลยอ่ะต้องได้เยอะๆแต่ถ้าอยากแค่ร่วมรัฐบาลน่ะต้องได้น้อยหน่อย
ครับ
สักร้อยต้นๆ
แค่เข้าร่วมรัฐบาลต้องได้น้อยหน่อย
ใช่
อืม
คือคือเป็นที่หนึ่งร่วมรัฐบาลไม่ได้ครับต้องนำรัฐบาลอย่างเดียวแต่ว่า แต่ว่าจะนำได้เนี่ยต้องได้เยอะ
ครับ
อืม
อืมถ้าอยากเป็นรัฐบาลต้องทำตัวเป็นที่สองหรือที่สามและลดเงื่อนไขตัวเองถูกไหมฮะ
ถูกครับถูกครับอันนั้นคือแค่ขอแค่เป็นรัฐบาลและเป็นพรรคร่วม
อ๋อโอเคเข้าใจละเข้าใจละโอเคเอาละครับอาจารย์กราบขอบพระคุณมากครับอาจารย์
อืม
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์สติธรธนานิธิโชตินะคะ อาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์จุฬาค่ะ
สรุปก็คือเรื่องอัยการสูงสุด สั่งอุทธรณ์คดีทักษิณหนึ่งหนึ่งสองเรื่องศาลฎีกาเรียกเก็บภาษีย้อนหลังคุณทักษิณตั้งเกือบเกือบสองหมื่นล้าน
ใช่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยล้าน
เป็นสองเรื่องที่เกี่ยวพันกันหรือไม่
แต่กระทบเพื่อไทยอ่ะ
ดรสติธรก็บอกว่ามันตอบไม่ได้หรอกไม่มีใครรู้
อืม
แต่ที่แน่ๆทั้งสองเรื่องทั้งสองคดี
ค่ะส่งผล
มันมีผลต่อคุณทักษิณและมันมีผลต่อชีวิตทางการเมืองของพรรคเพื่อไทย
โดยตรง
เพราะ พรรคเพื่อไทยเอาชีวิตตัวเองไปผูกติดกับชีวิตของทักษิณ
ค่ะ
ทักษิณ
มาติดกับพรรคเพื่อไทยอืม
มีอันเป็นไปภูมิคุ้มกันบกพร่องพรรคเพื่อไทยก็เซไปด้วย
ใช่ค่ะ
ก็เจ็บไข้ได้ป่วยไปด้วย
ค่ะโดนไปด้วยตามๆกันแล้วกัน
เรื่องของเรื่องก็แค่นั้น
เพราะมันโยงกัน
เอาเป็นว่าชัดๆเลยเฉพาะหน้านะ
อืม ไหลออกอีก
มันเป็นการส่งสัญญาณ ที่มันอ่อนแอทั้ง ทั้งเรื่องของกระแสและกระสุน
ใช่ โอ้โหนี่ลำบากเลยนะ
เหนื่อย
ไปต่อยากเลยนะ
เหนื่อย
ทั้งกระแสและกระสุน
เหนื่อย เหนื่อยเหนื่อย
อ่ะ